เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการแข่งขัน เอส แอล ซี สองพันยี่สิบห้า ของทางตัวเกม Solo Leveling ARISE ซึ่งในรอบนี้ครับมีการประกาศ RoadMap ของปี สองพันยี่สิบห้า กันด้วยนะครับว่าหลังจากนี้แต่ละเดือนจะมีกิจกรรมอะไรมีอะไรมาบ้าง และตัวละคร Collab กับวงไอดอลชื่อดังเนี่ยจะมีตัวละครอะไรเรามาวิเคราะห์กันใน part นี้ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนกดไลค์คลิปด้วยคนหนึ่งไลค์ แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup หากคุณต้องการเล่นเกม พี ซี ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบพี ลองใช้ OSlink จาก แอล ดี Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง zakkanis คุณจะได้รับ วี ไอ พี ฟรีไปเลย หนึ่ง เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับก็ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับการอัปเดต RoadMap ของทางตัวเกม Solo Leveling ARISE ที่มีการประกาศในช่วงท้ายของงานการจัดแข่งขัน เอส แอล ซี สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง ซึ่งในรอบนี้ครับก็จะมี RoadMap ตั้งแต่เดือนพฤษภาจนถึงเดือนกันยาว่ามีการอัปเดตอะไรกันมาบ้าง และที่สำคัญจัดว่าเป็นข่าวเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับสำหรับการ collab ของทางตัวเกม Solo Leveling กับวงศิลปิน G idle และก็จะมีการสร้าง character ตัวละครของเหล่าสมาชิกวง G idle ทั้งหมด ห้า ตัวละครด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะมาตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าจะมี character ออกมาในรูปแบบไหน และที่สำคัญแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีธาตุอะไรกันบ้างไปเดี๋ยวเรามาเริ่มอันดับแรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการอัปเดตที่จะถึงในเร็วๆนี้ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะครับนั่นคือการฉลองอัปเดตครบรอบ หนึ่ง ปีของทางตัวเกม Solo Leveling ARISE ที่เป็นการครบรอบ หนึ่ง ปีแบบเป็นทางการนะครับจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาส่วนทางเซิร์ฟเวอร์ไทยครับเราได้สิทธิ์ในการเล่นก่อนตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาและก็เมษาซึ่งมันเป็นช่วงการทดสอบ และตัวเกมจะไม่รีเซ็ตข้อมูลสำหรับใครเล่นตั้งแต่ช่วงของการเปิดแรกๆเนาะแล้วมีการเปิด Open Beta อย่างเป็นทางการในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั่นเอง ในช่วงของเดือนพฤษภาคมครับก็จะมีการอัปเดตใหญ่ๆนะครับอยู่ประมาณ สามถึงสี่ หัวข้อเลย อันดับแรกนะครับนั่นคือการเพิ่มในส่วนของห้องทดลองแห่งแสงเจิดจ้าของโยกุมัน โยกุมันครับจัดว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดจักรพรรดินะครับหลังจากที่จบศึกเกาะเชจูกับราชามดแล้วนะครับก็จะมีการปรากฏตัวของจักรพรรดิซึ่งจะประกอบไปด้วยจักรพรรดิพิษ น้ำแข็ง แล้วก็สัตว์ร้ายนะครับแต่บทบาทหลักๆเนี่ยเราจะเริ่มเห็นของสัตว์ร้ายแล้วก็น้ำแข็งซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็พิษในการต่อสู้กับตัวละครซงจินอูเนาะนอกจากนั้นครับยังมีในส่วนของการเพิ่ม new story นะครับสำหรับในส่วนของ normal แล้วก็ hard จะเป็นเนื้อเรื่องใหม่ครับประตูปูซานนะครับการบุกโจมตีโรงเรียนที่จะมีการเกิดเกตแตกแล้วก็ซงจินอูนะครับก็จะต้องมาช่วยน้องสาวของตัวเองนะครับที่โรงเรียนเนาะอันนี้ก็จะเป็นฉากในมังควาใครที่อยากจะดูในส่วนของฉากต่อสู้ก่อนที่ ตัวเกมจะปล่อยในเวอร์ชันของอนิเมะออกมาครับก็สามารถมาเล่นเนื้อเรื่องนะครับมันก็จะมี cutscene การต่อสู้เท่ๆเลยบอกเลยว่าน่าสนใจเดี๋ยวผมจะรวบรวมเนื้อเรื่องกันให้อีกรอบหนึ่งนะสำหรับใครที่อยากจะดูเนื้อเรื่องแบบจัดเต็มนะครับนอกจากนี้ครับก็จะมีในส่วนของการขยายชั้นของสนามรบแห่งความโกลาหลนะครับคือเพิ่มในส่วนนี้ขึ้นมานะฮะนอกจากนี้ครับก็ยังมีในส่วนของพลังแห่งการทำลายล้างนะครับจัดอันดับทั่วโลกนะครับอันนี้ก็จะเป็นการจัดแบบ ranking นะฮะไม่แน่ใจว่าจะนับแบบค่า ซี พี หรือว่าจากการแบบทำเวลาในด่านหรือเปล่านะครับผมส่วนตัวว่า น่าจะเป็นการทำเวลาในพวก demon นะครับเนี่ยแบบว่าตีจักรพรรดิอะไรประมาณนี้แล้วก็ทำอันดับเวลามากกว่า ถ้าจะให้จัดในส่วนของ ซี พี เนี่ยก็น่าจะไม่ห่างกันมากนะสำหรับคนที่เป็นแบบสายสุลต่านเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของ collab พิเศษนะครับของตัวละครเลนนาร์ดเลนนาร์ดเนี่ยจะเป็น hunter นานาชาตินะครับที่จะปรากฏตัวในช่วงในเรื่องหลังจากนี้ครับตอนแรกผมก็คิดว่าจะเป็น hunter จากจีนซะอีกนะครับกลายเป็นว่าเป็น hunter เลนนาร์ดนะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบสายเวทนะสายเวทที่โจมตีแบบกายภาพด้วยนะฮะอันนี้น่าสนใจดูทรงแล้วน่าจะมาเป็นบทบาทของ hunter ธาตุแสงนะตัวนี้น่าจะออกมาใน hunter ธาตุแสง แล้วก็จะมีในส่วนของ dungeon เฉพาะกิจนะครับ ภารกิจ rerun พร้อมบอสใหม่นะครับไอ้นี่ก็จะเป็นสิ่งที่จะปรากฏขึ้นมา ในส่วนของภารกิจ rerun เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นการรีภารกิจใหม่หมดเลย ให้เราเก็บแต้มเพื่อหาของหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวต้องรอการอัปเดตอีกที เพราะว่าคนที่เป็นสายสุลต่านหรือว่าคนที่เล่นจน end game ไปแล้วจริงๆอ่ะแทบจะไม่มีอะไรทำเลยเว้ยทุกคนการหาเพชรการหาทองคือเป็นอะไรที่ยากมากๆภายในตัวเกมและกว่าจะสะสมเพชรได้แต่ละตัวเพื่อเปิดในส่วนของแต่ละตู้ที่มีการอัปเดตมาเนี่ยโอ้โหยากมากๆ อันนี้ก็จะเป็นสรุปของการอัปเดตในเดือนพฤษภานะครับผมฉลองของครบรอบหนึ่งปีเนาะอย่างต่อมาครับเข้าสู่ช่วงของเดือนกรกฎานะครับ อันนี้อันนี้จะเป็นในเรื่องของเดือนกรกฎาสำหรับหัวข้อในการอัปเดตนะครับก็จะมีการเพิ่มเนื้อเรื่องใหม่นะครับของนาคาแล้วก็สถาปนิกแห่งระบบนะครับนี่ก็จะเป็นบอสตัวนี้นะครับที่จะมีการเพิ่มใหม่แล้วก็จะมีในส่วนของเนื้อเรื่องสมมุตินะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวละครน้องซองจินอานะครับนี่เห็นไหมนี่ซองจินอา นี่ต้องมารอดูอีกทีว่าตัวน้องจะมาในรูปแบบของธาตุอะไรนะครับ พร้อมกับการเพิ่มในส่วนของระดับความยากใหม่ของโหมดเนื้อเรื่องนะครับ ก็จะทำให้แบบการลงเนื้อเรื่องคนที่แบบรู้สึกว่ามันผ่านง่ายเกินไป auto แล้วก็ผ่านเนี่ยก็จะเริ่มตึงๆมือกันละ เดี๋ยวอนาคตถ้าคนเริ่มไม่ไหวจริงๆก็จะมีการลดระดับความยากนะครับสำหรับคนที่เป็นแบบสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยนั่นเอง ถ้ารู้สึกว่าเออผ่านด่านต่อไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวตัวเกมก็จะมีการลดระดับความยากลงมานะครับผม พร้อมกับการบุกปราบสถาปนิกเรดบอสตัวใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องหลังจากที่ซงจินอูนะครับเคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ก็จะกลับไปสู่จุดเริ่มต้น ถ้าอิงจากในเรื่องของมังฮวานะครับ แล้วก็จะเป็นช่วงของการปลดล็อกตัวเองแล้วนะครับ ว่าจะกลายเป็นจักรพรรดิหรือจะเป็นตัวของตัวเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะมีการอัปเดตเข้ามาใหม่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมส่วนของเดือนกันยายนนะครับผมก็จะมีในส่วนของ Hidden Story สำหรับ Hidden Story นะครับก็จะเป็นห้องทดลองเห็นแสงเจิดจ้าของโบแตรนนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นบอสคล้ายๆตัวแพะนะฮะเป็นบอสตัวใหม่ ก็จะเป็นพวกการลุกลามแห่งแสงสว่างแหละทุกคนเนื้อเรื่องประมาณนั้นเลยก็หลังจากที่เราเอาชนะได้เราก็จะสามารถใช้ความสามารถของพวกนี้ได้นะครับทุกคนพร้อมกับการเพิ่มเงาตัวใหม่นะครับและคลาสใหม่ของทางซงจินอู ซึ่งต้องมาดูอีกทีว่าอาจจะเป็นจักรพรรดิเงาที่แท้จริงหรือเปล่า หรือยังไม่ถึงช่วงนั้นนะฮะก็จะมีการเพิ่มใหม่ นอกจากนี้ครับตัวซงจินอูนะครับผมก็จะมีการเปลี่ยนอาชีพใหม่ด้วยหลังจากที่อัปเดตไปเนาะพร้อมกับขยายชั้นของสมรภูมิแห่งความโกลาหลอีกครั้งหนึ่งนะครับจากอันแรกนะครับช่วงเดือนพฤษภาขยายไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเพิ่มระดับเข้าไปอีกนะครับให้มันแบบยากขึ้นสูงขึ้น และมีการเพิ่มในส่วนของ dungeon เฉพาะกิจ rerun ภารกิจ แล้วก็บอสใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนของพวก Instant Dungeon นั่นเองนะครับก็จะมีการเพิ่ม และในส่วนของ Level Artifact เนี่ยน่าจะอยู่ที่ Level ร้อยนะ ปีนี้น่าจะไม่มีการทะลวงเป็น ร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบ อะไรนะ น่าจะจบที่ Level ประมาณ หนึ่งร้อย นะครับสำหรับ Artifact ที่มีการอัปเดตมาในรอบนี้นะครับผม อันนี้ก็คือ Roadmap ที่จะมีการอัปเดตเข้ามาภายในตัวเกม Solo Leveling ARISE ส่วนตัวละคร Collab นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ตัวเกมจะมีการปล่อย teaser อยู่นะ น่าจะเป็นช่วงเวลาประมาณ สี่สิบหก นะครับ เจ็ดชั่วโมง สี่สิบหกปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลังจากตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการปล่อยในส่วนของ Collab แล้วนะครับผม นี่ไปเดี๋ยวรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าทาง Official เขาก็จะคุยแล้วก็เปลี่ยนมาแล้ว รอบนี้มีอะไรมาบ้าง อันนี้ก็จะเป็นอ่า roadmap นะครับนี่เดือนสอง อันนี้ก็จะเป็นเดือนสาม อันนี้เดือนสี่นะครับซอลินแล้วก็เดือนที่ห้านี่แอนนี่หุยเหมือนจะมี skin น้องชาเฮอินมาด้วยนะครับในช่วงของเดือนที่ห้า skin สวย เดือนที่หกนะครับก็จะเป็นเลนนาร์ดเนาะเดือนที่เจ็ดนะครับนี่ก็จะเป็นน้องเดี๋ยวก็เดือนที่แปดนี่อันนี้คือ roadmap เดือนที่เก้าบอสตัวใหม่และ
I'm the boss, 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 boss. I'm the boss, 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 boss. Look at me now. I'm the boss, boss.
나 혼자만 레벨업 어라이즈 헌터 여러분, 하나 둘,
아이, 안녕하세요,
아이들입니다.
앞선 영상을 보신 분들은 예상하셨겠지만 저희가 이렇게 영상을 통해 인사를 드리게 된 이유가 있는데요.
바로 인기 액션 RPG 나 혼자만 레벨업 어라이즈와 저희 아이들이 콜라보를 진행하게 되었습니다.
나혼렙 어라이즈 최초의 콜라보에 함께 할 수 있어 저희도 매우 기쁜데요.
저희 아이들이 나혼렙 세계 속 헌터로서 등장해서 지금까지 보신 적 없을
완전히 새로운 모습으로 찾아갈 예정인데요. 게다가 나혼렙 어라이즈만의 매력을 가득 담아
저희만의 느낌으로 해석한 노래도 준비하고 있으니까요.
과연 어떤 모습으로 헌터 여러분들을 찾아가게 될지
앞으로 공개될 내용들을
꼭 확인해주세요.
아이, 감사합니다. 지금까지 아이들이었습니다.
โอเคครับเพื่อนก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานอัปเดต RoadMap ใหม่ของทางตัวเกม Solo Leveling ARISE ในช่วงของเดือนพฤษภาจนถึงช่วงของเดือนกันยาของปี สองพันยี่สิบห้า หวังว่า part นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการเตรียมความพร้อมในส่วนของกาชาเพชร และก็งบประมาณในการเติมนะครับว่าเราจะสุ่มตัวละครตัวไหนจะเติมเท่าไหร่และที่สำคัญเตรียมเพชรไว้พร้อมสำหรับตัวละคร collab แล้วหรือยังสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยท่านเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เจอกันไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ